สวัสดีครับผม มาพบกับ RimYom Channel ของนัก DIY อีกแล้วนะครับวิฮิว วันนี้ก็ จะมาแนว แคมปิ้งนะ <laughs> เปลี่ยนแนวไปเรื่อยนะ เมื่อวานก่อนซ่อมหูฟังครับ เมื่อวานซ่อมเหยื่อตกปลานะครับ วันนี้มาทำอะไรอีก <laughs> วันนี้นะครับ ผม มีความคิดว่า เห็นกล่องแคมปิ้งเนาะ เห็นกล่องแคมปิ้งเนาะของพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ หลายๆท่านนะครับ เขานำ พวกไม้พวกอะไรเงี้ยมา top บนกล่องเปล่ากล่องลังของมูจิอะไรเงี้ย ซึ่ง โอเค อันนั้นมันก็ต้องซื้อเนาะ พวกมูจิพวกอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอน ผมไม่มี <laughs> ก็ นึกได้ว่านะครับ ในห้องในบ้านมีกล่องเอกสารสมัย เรียนเด็กน้อยอยู่นะครับ ก็ นำเจ้าเอกสารออกไปนะครับ <laughs> เพราะเอกสารจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะเราจะ เอามันมาทำอย่างอื่นแทน ซึ่ง กล่องที่ว่าก็คือนี่เลย <laughs> นี่ครับ เป็นกล่องเอกสาร A4 นะครับ ก็คือ A4 นั่นเอง ไซส์มันประมาณ A4 นี่แหละ ใหญ่กว่า A4 หน่อยนึง ก็สูงมานิดหน่อยนะครับ จริงๆผม กะจะเอาไว้เก็บพวกเตาเนาะ พวกเตาเล็กๆ เวลาไปแคมป์ เวลาไปนอกสถานที่อะไรเงี้ยครับ moka pot เนาะ แล้วก็ moka pot มี อะไรอีกอะ มีเตาเล็กเนาะ มีชุดหม้อสนามนะครับ ก็ ลองใส่ละ เมื่อวานก็พอดีพอดิบเลยนะ จัดไป ราคาก็เท่าไหร่อ่ะ118 บาท ลดราคามาจากไหนก็ไม่รู้นะ ผมซื้อมาตั้งแต่สมัย ปี นู่นแล้วอะ นานมาละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ ก็มันเอาไว้เก็บเอกสารในห้องในบ้านเนาะ นี่เลย มันธรรมดามันก็จะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณ 25 ลิตรนะครับ กล่องแคมปิ้งปกติทั่วไปเนาะ ก็จะเป็น ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแบบ มีล้อลากมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย หรือว่ามีแบบ เอาฝาคว่ำ หงายอย่างนี้ปุ๊บแล้วเอา top ไม้มาวางเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไอเดียแนวคิดมาจากแบบนั้นแหละ แต่ ก็ งบน้อยนะครับ low cost Low cost camping นะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้แทนนะครับ โอ้โห เป็นยังไง แน่นหนานะครับ วางกับพื้นนะครับ ไว้ทำกับพงกับข้าวเขียงวางนี่นะครับ ก็ ซอยหมูหมากาไก่ได้ แน่ หรือนะครับ หรือ ไป เปิดท้ายนะครับ เปิดท้ายรถกระบงรถกระบะอะไรเงี้ย ก็นั่งชิลได้ ได้ feel นะ ได้ feel นะ ผมทำเมื่อตอนเย็นนี่เอง แล้วก็ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆถามนะครับว่าไม้เอ้ยไม้เอามาจากไหนได้มันยังไงทำไมมันดูอย่างนี้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้ก็คือไม้สักใสเรียบนะครับ ไม้สักใสเรียบ ขนาด 2.5 เซนนะครับ 2.5 เซนคูณเท่าไหร่ไม่รู้อะเส้นยาวประมาณเกือบ 6-7 ฟุตอะ ประมาณนี้ครับ ก็ที่ Global House นะครับ Global House เส้นละ 35 บาทนะครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณ 2 เส้นนะครับ เกือบ2 เส้น ประมาณนี้มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเส้นยาวๆอย่างนี้ ยาวๆยาวๆยาวๆยาว กล้องไม่สามารถไปได้ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูกัน ไม้สักใสเรียบนะครับ ลองดูกันนะครับ ก็มีหลายแบบนะ มีหลายแบบหลายความกว้างนะครับ แต่ผมเลือกมาเพราะว่า อันนี้มันพอดีละ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับว่า มันพอที่จะ DIY ได้ไหมแคมเปอร์อย่างเรานะครับ ไม่มีตังค์ซื้ออะไรใหม่ก็นี่แหละ ทำเอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะได้ feel ขนาดไหนเนาะนี่เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาวางก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เลย เป็นไง อย่างแรกของเรา เจ้าตะเกียง table น้อยนะครับ <laughs> ได้ feel นะ ก็มี นี่เลย แก้ว ของ GSI เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เอามาเป็นพ็อปอย่างนั้นแหละ นี่ <laughs> ดูดีนะ จากกล่องเอกสารนะครับ เก่าๆ ไม่ได้ใช้แล้ว จริงๆมันก็ได้ใช้นั่นแหละ แต่ว่าเอกสารข้างในมันไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ก็ เอาเอกสารออกซะ แล้วก็เอามาเป็นกล่องแคมปิ้ง ง่ายๆอย่างเรานะครับ ก็เดี๋ยว เอาชุดเตานะครับ เตาสนามหม้อสนามเนาะแล้วก็โมก้าพอตชุดกาแฟเอยอะไรเอยนิดๆหน่อยๆแล้วก็พวกเครื่องปรุงอะไรจะเอาไปทำกับข้าวอะไรเงี้ย นิดหน่อยนะครับ เป็นชุดเล็กนะครับ อาจจะแบบ เป็นแบบมินินะ ก็เอาไปวางข้างเก้าอี้อะไรเงี้ยเล็กๆก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่สูงมากเนาะตอนนี้ผมนั่งขัดสมาธิอยู่ ก็เก้าอี้โคแมนตัวเล็กๆก็พอได้นะเอามานั่งข้างๆแล้วก็เอานี้วางแบบ เป็น ground นะ ก็ได้ feel อีกแบบหนึ่ง นี่มันต้องมีอย่างนี้ด้วยป่ะ ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาพาชมนะครับว่าวิธีการทำยังไงเนาะ อันดับแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นำ ตลับเมตรเนาะ ตลับเมตรนะครับมาวัดตามรอยบุ๋มรอยร่องตรงนี้นะครับเนี่ยตรงจุดตรงนี้ครับ มันจะมีร่องอยู่ ก็วัดจากนี่มานี่นะครับ เท่าไหร่ก็ตัดไม้ตามนั้น แล้วก็ กะเอาเนาะว่าให้มัน ครบจำนวนแล้วก็ช่องไฟที่ พอดีพอดีเท่าเท่ากันนะ แล้วก็ นำ คาน มาตัด วัดจากนี่มานี่นะครับก็ตัดแล้วก็ ยิงตะปูเข้าไป นี่ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนไม่มีเครื่องยิงตะปูนะครับก็ใช้ตะปูเข็มเล็กๆได้นะครับ ก็อย่าให้มันเกิน5 มิลก็พอนี้ผมตั้ง2 เซนเนี่ย มันต้องได้พับตะปูเนาะ ยิงแรงๆก็ไม้ก็อาจจะแตกเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ด้านล่างเนาะด้านบนก็ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขัดๆแล้วก็อุดๆเอา จริงๆไม่ขัดก็ได้นะงี้ก็ได้ feel ดีนะเป็น texture ดูดีเหมือนกัน เนี่ยฮะ ก็ เก็บรายละเอียด ด้วยกาวลาเทคนะครับ ก็คือ ทาแล้วยิงเนาะเพื่อจะช่วย ให้ตัวเป็นตัวยึดให้มันแข็งแรงนะครับ นั่นไงกาวลาเทคอยู่นู่นนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่ว่าเรานี่แหละเป็นคนจ่ายเฮ้ย อ่ะ แล้วก็มาแนะนำ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ นี่เครื่องยิงตะปูแบบไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะ มีเครื่องนี้เครื่องเดียวผมทำ หน้าร้านผมได้เป็นทั้งร้านกับไอคอนเนี่ย <laughs> <laughs> ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นมายิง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 เนาะแล้วก็เอากาวแปะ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  เนี่ยได้มาเป็นล้านเลยได้มา <laughs> อะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลย นู่นลามขึ้นไปข้างบนโว้ย <laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันร่วงลงใส่หัวนะ อ่ะ นี่ครับก็เลือก จริงๆเลือกตะปูให้มันไม่เกินเซนหนึ่งก็น่าจะดีเนาะหรือว่าแค่5 มิลก็พอแล้วนะ เพราะว่ามันหนาแค่ นิดเดียวนะครับประมาณ เซนหนึ่งอะ ประมาณเนี้ย หรือว่าพี่ๆเพื่อนจะใช้ไม้หนากว่านี้ก็เลือกตะปูเนาะ เลือกตะปูให้มันพอดีเนาะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งพับตะปูด้านหลังเหมือนที่ผมทำเนาะ นี่ฮะมันต้องพับตะปูแบบนี้เนาะแต่ก็ดีเหมือนกันมันก็ดูแข็งแรงดีเนาะเพราะว่าจะได้เป็นแบบแกนยึดข้างใน หลักๆสำคัญเลยที่ผมชอบนะ นี่แหละไม้สักใสเรียบนะครับ คือสำเร็จเลยอะ เราจะมาหั่น เราจะมาตัด เราจะมาทำเป็นคิ้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้เลยเนาะ ก็ไปเลือกเอานะครับที่ Global House น่าจะมีทุกๆสาขาน่าจะมีนะ ที่ผมมาทำก็เป็นพวกคิ้วบาร์คิ้วอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านผมนะ คิ้วเคาน์เตอร์ประมาณนี้ครับก็สวยสดงดงาม ประมาณนี้ นี่เลย โอเควันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ครับเดี๋ยว อินเสิร์ตรูปให้ดูเนาะว่า หน้าตาตอนเอาไปวางหลังรถเอ้ยอะไรเอ้ยอะไรเงี้ยมันหน้าตาเป็นไงเนาะ ก็ วันนี้มาแนะนำประมาณนี้นะครับเป็นกล่องแคมปิ้งนะ กล่องแคมปิ้งขนาดเล็กนะครับ เพื่อใส่ อุปกรณ์แคมปิ้ง อย่างเช่นพวก เตาสนามเอยอะไรเอยเล็กๆนะชุดเล็กพวกชุดกาแฟแก้วกาแฟ นะครับ แก้วกาแฟเอยหรือว่าตะเกียง table นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ พร้อมที่จะเสพบรรยากาศด้วยกันนะครับประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ มาออกแนวแคมปิ้งแบบ DIY นะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรผิดไม่น่าจะมีอะไรถูกเนาะ ก็ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ กล่องก็ไม่กี่ตังค์เนาะไม้ก็แค่2เส้นนะครับเส้นละ35 บาทก็2เส้นก็70 บาทประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้ทาเคลือบยูรีเทนอะไรเนาะก็ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเคลือบพวกน้ำยาอะไรอะ ที่มันเป็น oil อะเป็น moisture อะไรสักอย่างอะนั่นแหละ พวก teak oil อะไรเงี้ยน่าจะโอเคเนาะเพื่อได้ผิวสัมผัสก็ขัดให้มันเรียบร้อยแล้วก็ลองทำดูเนาะ ก็พี่ๆเพื่อนมีกล่องยังไงหรือว่า มีกล่องแบบไหนที่เหลือใช้แล้วก็เอามาตกแต่งได้นะเป็นแบบนี้ โอเค วันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับกับการนำเสนอ ไอเดียกล่องแคมปิ้งแบบง่ายๆนะครับกับสิ่งที่เรามีเหลืออยู่นะครับแล้วก็ ทำได้ง่ายทำด้วยตัวเองได้นะครับก็วัดตัดตัดตอกตอกเนาะ โอเค จะไปไม่ได้ไปสักทีเฮ้ย ลากันไปก่อนครับ RimYom DIY ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Dum dum dum
Oh, Sunday.
dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da da ba da dum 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 da dum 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 ba da dum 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 da dum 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 da da dum dum da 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 dum dum da da dum dum da dum
Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh, Friday.
dum ba dum
Saturday.
dum dum da dum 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 da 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 dum dum.